เดี๋ยวรับลงได้ปะ
ลงไว้ไหมมึงจะช้อนยังไงต๊อบ
จอนได้
gripper ลงไป
gripper gripper ได้
มึงจะขึ้นได้เหรอ
ได้เนี่ย ขึ้นตรงนี้เอา
โอ้ยเย็ดมาก
ดุกเหรอ
โอ้ยไอ้ดุกอ่ะ
เออ เหี้ยโคตรใหญ่เลย
อย่าขาดนะกูขอแค่นี้แหละ กูขอแค่นี้แหละอย่าขาดนะ
เฮียว่าฟองฟอดเลยสัตว์โอ้ย
ใหญ่เกินพี่ลงมาเองเนี่ยต๊อบ
เอา gripper gripper ไป
โอ้ยจะชื่อ
เชี่ยโคตรปลาดุกอ่ะ ก็ว่าอยู่ตอนแรกฟองอะไรวะ
ว่าอยู่มันร่อนร่อน เพราะมันติดไม่เยอะไม่เยอะนะเว้ย
เชี่ยโคตรปลาดุก
โอ้ยเย็ดมาก
โคตรใหญ่เลย
โคตรพ่อโคตรลูกลิ้นสัตว์
โอ้มันจะยอมหรือไหนนะขาดอย่างอ่อนเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้าสับปูนเข้าสับปูน
ไปไหนแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงมันออกมันออกมันออก
ออกออกไปนู่นแล้ว
โห
โอ้ย พุดแล้วน่ะ โอ้ยังใหญ่อ่ะ
ก็มันกินโอ้โหไอ้สัตว์ค่ะ
อุ้ย สามโลได้
เย็ดมาก
อุ้ยสามโลได้ไหม
ว้าว
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้
ข้างบนมีไม้ปะ
ไม้อะไร
ไม้ยาวๆจะเขี่ยผักออก
มาแล้วต้นมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นน่ะพี่ต้น
ต้นต้นต้นติดนิดเดียวเอง
ไปกินช่วงเย็นวะเฮ้ย
เกี่ยวโคนโคตรลึกเลย
ดูถ่ายดีดี ถ่ายไว้ลูกถ่ายไว้ถ่ายไว้
มา
ต้นมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เพราะคนไปปลาดุกเลย ตั้งแต่ตกมาเบรกพี่ต้นไม่เคยออกขนาดนี้นะจริงอ่ะ
กูยังไม่เคยเจอปลาดุกตัวขนาดนี้เลย
ไม่ได้คันใหญ่วะไอ้เหี้ย
รับดูดิ
เออระวังโดนเงี้ยงมันคมมันบาด ขาด
รับลงมาเดี๋ยวพี่นะ
อย่าหย่อนนะ
เออ เดี๋ยวถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายไว้
เก็บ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 
ยังไม่ยอมเว้ย
แรงเยอะอ่ะ
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วลอย
เห็นแล้ว
แล้วลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าไอ้โทษอย่าเข้าอย่าเข้า
เฮ้ยไอ้ต้นคันหัก เฮ้ยไม่ต้องปล่อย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  แล้วไอ้คันหักไปครับ
หักเลย
ไม่ก็สวนสวนคันหักเลยอ่ะ
ที่หายแล้วไม่ทัน
เอ้ยคันหักเฉย เหตุการณ์เดียวกันเลย
เชี่ยแม่งเล่นคันหัก
เออแล้วเข้าฝั่งนู้นนี่ไง
<laughs> คันเหลือกระติดเดียว
ไอ้ต้นไอ้ต้น
จะไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวโดน
คุ้มอ่ะสัตว์โหเลยคุ้ม
เล่นคันหักเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่ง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 ต้นต้น
โอ้ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ขั้นหักเลยเหรอ
เออ
เล่นคันหักอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นต้นระวังต้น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 
เห็นแล้ว ได้แล้ว
เบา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 
เบาเบาวะอย่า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 
อุ้ย คันหักกับเสียไปหนึ่ง
โอ้คันหักเลยพี่ต้น
เหี้ย
เรายืนให้ตอบได้ปะ
โอ้ยก็มึงก็ดูดิขาขาสัตว์กูเล่นจนกูเล่นจนหวานแล้วอ่ะ
โอ้โห ยืนยืนตอบได้ปะ คันหักเลยอ่ะ
โรมันเละเลยอ่ะ เล่นคันหักอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
กิโลวะเนี่ย
สิบโลได้เนี่ย
โอ้ยเชี่ยมันดูดิเป็นงานแล้วอ่ะ เป็นงานแล้วจะหลุดแล้วอ่ะ
เชี่ย เชื่อลุงเขายังบอกให้เอาน้ำใส่
ใหญ่ไป
โอ้พ่อคนแรกก็ถูกเลยอ่ะ
คันหักเลยดูคันคันหักของต้น ใหญ่ชัดดิ
คันมันไม่แค่ห้ากิโลเองอ่ะอันเนี้ยหกโลกว่าแน่เลยอ่ะ
เล่นคันหักเลย
เหี้ย เช็ดแค่ กูเหลือจะเชื่อ มันไม่เคยมีดุกที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาเนี่ย
หักโคนด้วย
เนี่ย
หักต่อ
ซ่อมได้อยู่แหละ
ทำได้ดามได้
เฮ้ย
โอ้โหเทียบกับโตดิ โอ้ย
มึงดูโต๊ะเลยโต๊ะไม่พอมันอะ
กูนึกว่ากดคังอ่ะเอาจริง
หอยปลาตีนเลยสัส
นึกว่ากดคัง
เอาไปเรากัน เอาไปกัน
เหี้ย
โอ้โหแล้วทำอะไรทำอะไรทีเนี้ย
เหี้ย ใหญ่กว่าชะโดอีกไง
เหี้ย ใหญ่ไม่กล้าแดกอ่ะ
กูว่าไอ้เหี้ยทำไมมันเริ่มเริ่มมาเกี่ยวเกี่ยวเชี่ยกูแล้วโอ้ย
ตีต้นคีย์มันหน่อย ออกไม่ได้ เออได้ละ
จะดูเลยอ่ะ
เหี้ย
สลัด
โอ้โหสละคันเลย
แม่
ขาสองช่อนที่สัตว์
ก็คือเล่าเบอร์